เมนูเด็ด
ไข่เจียว
นี่ครับหัวหน้าชุด
โอ้มีบางอาจหรอกเดี๋ยวไม่ถูกใจ
นะไม่ถูกเดี๋ยวไม่ถูกใจไม่ถูกใจลูกน้อง
มีคนทำอาหารอร่อยมีคนเดียว
ถ้าถ้าไม่ถูกใจได้เดี๋ยวปลดออกจากตำแหน่ง
จะให้ไปเป็นลูกน้อง
ปลดออกจากตำแหน่งเลยนะ
อ่า
เอออร่อยแน่นอนครับเออพ่อครัว
ก็ครัวหัวป่า
หัวป่า
เจียวไข่ได้อย่างเดียวเจียวไม่ได้เงินทำไม่ได้
เดี๋ยวจะไม่ต้องกิน
ที่อร่อยที่สุดคือไข่เจียว
อ่ากินแล้วติดใจ
ต้ม
ไข่ต้ม
ต้มไม่อร่อยกว่า
อ๋อ ไข่ต้มนี่ไม่ต้องปรุงครับอร่อยอยู่แล้ว
เลี้ยงไว้อย่างนี้นะปิดแก๊สแล้วก็ทิ้ง
โอเคโอเค
เออ
นี่โอ้โห
อร่อยนะ
ยังรู้
อาหารกลางวันผู้ประสานงานดีเด่น นะเป็นผู้ประสานงานดีเด่นนะ
ไปประชุมมาแล้วเมื่อวาน
อ่า เอาหัวหน้าเชิญ ผู้ประสานงานดีเด่น
เด่นดี
เด่นดีดีเด่นดัง
นี่ครับใส่น้ำมันก่อน
อันดับแรกใส่น้ำมัน
ครับผม
ระดับสองระดับสองใส่ใส่
ใส่ไข่
ร้อนให้มันร้อนน้ำมันร้อน
ครับอันดับสามใส่ใจ
ใส่ใจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ปาก
ใส่ใจได้แต่มอง
จะได้แต่มองใส่ท้องใส่ท้องใส่ท้องตัวใส่ท้องหน้าตัว เรียบร้อยแล้วอาหารกลางวัน
โอ้โหฮะนี่อาหารกลางวัน
ผู้ประสานงานดีเด่น
สำหรับห่อไปในศูนย์ อ่ะเรียบร้อยครับอาหารภัตตาคารอาหารป่า ภัตตาคารอาหารป่าของ ตชด
สามสามเจ็ด
เฮ้ยสามสามหกดิ
เกินมาหนึ่งเลย
แถมแถม
เมื่อวานเนี่ยกันห้องเรียกมาเนาะพี่ก็ตกใจเลย
นี่เรียบร้อยครับภัตตาคารอาหารป่าครับ
เขาก็นึกว่าเออ
เราก็รีบตอบเลย
อืม
อืมดูมีความสุขอ่ะ ดิ เราได้โชว์กันแล้ว เราได้โชว์กันแล้ว อ่า
ก็อยู่ในศูนย์กะเอ๊ะอ๋อนี่อยู่ในศูนย์อยู่แล้วเนาะ
วันนี้ลุงลีต้องวุ่นละวันนี้
นี่อันนี้ล่ามครับล่ามระดับตำนานแล้วเนี่ย
โอ้ ล่ามมืออาชีพ
ล่ามมืออาชีพเลยล่ามระดับตำนาน
ลุงลีวุ่น
ก็มาอยู่กับเราครับ
สปลุงลีนะ หัวหน้าชุด
ตั้งแต่วันแรก
ก็ซื้อตอนเช้าไม่ทันนะต้องซื้อไปวันนี้